อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยพ่อโลดมายามผ้ามาอยู่ในไหหน้าแล้ว
โอ้
มาเกี่ยวเขาเป็นเป็นเจ้าหน้าแล้วตอนนี้
โอ้ท่านสท
โอ้เป็นเจ้าหน้าแล้ว
ท่านสทมาช่วยเกี่ยวข้าวครับวันนี้
วิ่งดินไม่ลุ่ง
เออ
มุ่งมุ่งเกี่ยวข้าวแล้วตอนนี้
มุ่งทำนาเกี่ยวข้าวอุ้มแรกอุ้มแรก เมงตัวมันเกี่ยวเกือบเบิดแล้วตอนนี้เขาก็ได้อุ้มเดียวนึงต้น
ท่านสอเสียสากเพื่อนรถ อ่า
เกี่ยวเกี่ยวเบิดทงแล้วเขาก็ได้อุ้มเดียวเนี่ย
การไม่รุ่ง มุ่งมุ่งเกี่ยวข้าวแล้ว
มันได้พอสองอุ้มมาล่ะ
นี่เหลือให้
เหลือจะให้เดียว ใช่เหลือจะให้เดียวมานะได้อุ้มกลัว
อ๋อเกี่ยวข้าวอุ้มไว้ร้านบุ้งแล้ว ทางนั้นก็มีมาใส่อยู่มากไง ข้าจะไปกินลาบเป็ดอยู่มาเลย โอ้ ข้าเขาข้าอยู่โรดโอ้ข้าข้ามาโลด
ได้สองอุ้มได้เกือบสองอุ้ม
สายไฟนี่โยนยาเลย
ได้เกือบสองอุ้มพอดีครับเนี่ย
อ่ามันมีอย่างนั้นเป็นเม็ดเม็ดอยู่
ดอกหญ้าครับ
ดอกยา
ดอกหญ้าไหล
โอ้มันไหลเกี่ยวแล้วมือปล่อยเลยแบบ
ได้หลายบ่เนาะอุ้มหนึ่งนี่ ถ้าต้นสองอุ้มนี่เต็มกระบะบ่นี่ โอ้ยเนาะ
ขุดดินขายดีกว่า
ขุดดินขายดีกว่าสิ
ทำหน้าบ่ลุงมุ่งขุดดินขาย
อย่าเพิ่งหมดเด้ออย่าเพิ่งหมดเด้อให้มันเต็มกระบะ
โอ้แม่
เต็ม
ขุดได้ขายเลยเฮ็ดบ่ได้ลากได้เลย
อุ้มหนึ่งบ่ได้หลายดิจอย อุ้มหนึ่งได้หน่อยหนึ่งดิ
โอ้
เอาเต็มกระบะเด้อลูกเด้อเต็มกระบะเด้อ
คนมันสิทำได้หรอ เอาเครื่องนึงไม่ยาเครื่องนึง
เออหญ้าเครื่องนึงเขาเครื่องนึงอีหลีล่ะ
โอ้ยาอะไรก็
เกี่ยวเขาได้ผลเนาะ
ผลจะมากกว่าที่ดี
มันเหี่ยออกหลายบ่หมดแดง
ผลกระทบว่า
เหี่ยออกหลายบ่น้ำดินน่ะ
มีแดด
มันเหี่ยหลายบ่น้ำดิน
มีแดด
เอ เอาอุ้มนึงได้หลายอยู่นี่ล่ะ โอ้ยอุ้มนึงได้หลายอยู่นี่
บอกคนนึงไม่อยากกิน
ก็จะเกี่ยวจนเต็มมันยัดหมดตัวอุ้มนึง
เออ
โซ่เฮาสิมา
ข้าเขามาอยู่โอ้
โหดบ่ครับ
โอ้โห
ทางเขาสามเบียดเหลืออยู่วางสองเบียดนี่แหละ
โอ้ ถ้าเขาเบียดพวกไม่ประมาณสามสามเส้นนี่ว่างันน่ะคุยปัดคุยปัดอยู่
แก็บดำอ่ะ
โอ้ยแม่งกับบ้านดำ คุยกับกัน
ดีนี่บอกผมมาถางออกนี่ตะเก้า
พวกไม่ว่างัน
ตะเก้าเขาบ่ได้
ก็ดีดีก็ไล่เขาเลย โอ้โหนั่น วิ่งไม่ค่าอยู่นั่น เออ เออ
โอ้อุ้มหนึ่งได้หลายอยู่นี่
ต้องพุ่งหมด
ซ้ำซ้ำนี่ได้จักสอบครับนี่เดี๋ยวพ่อยี่สิบไปนี่ นี่ซ้ำนี่เดี๋ยวพ่อยี่สิบสอบไป
ยังยังยัง
<laughs> ได้เยอะดอกสี่สิบสอบประมาณนั้น
ยังยังพันหัวไม่ยาวเลยมันไหลนอนไม่ยาเลย
เมื่อทงนี่ได้เยอะดอกสิบยี่สิบสอบนี่แหละ เม็ดหญ้าหลายครับ
ยายังบุ
แม่งหญ้าแม่
เดี๋ยวผมจะบอกว่าไอ้ลูกไส้ขายอย่างไร
มันคือบ่ฮอนหญ้าออกวะ
หมดแล้ว
พอแดงขึ้นไปกรอบเอาหญ้าออกเด้อนี่อยู่ข้างๆล่างนี่
บ่เฮาไปตากแล้วเฮาจังเกี่ยว
บ่มันมันกรอบเลยอยู่เธอไปเบิ่งอยู่ของขอบขอบกองเขา ขึ้นไปเบิ่งไปกรอบออกด้วยอยู่ข้างขอบกองเขา หญ้ามันไหลลงไปกรอบเอามือกรอบออก
จัดเลยครับ เจ้าหน้าคุณคือ ลำบากจะมวย
ยาก ยากครับยาก
ยากยาก
ผมหลับแล้วครับเนี่ยเบิ่ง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 หญ้าเบิ่งในหญ้าพวกน่ะมันจะบ่เกิดอยู่นี่เด้อดิ
ผมเลยพอเห็น เออเออไม่
เออกรอบออกเลยกรอบออกเลย
เออโอ้หลายอยู่ว่ะ
ไป มันไหลลงมาจากกองเขาน่ะ
เออ
บ่คันคันเถอะหน้านั่นบ่มีดอกหญ้าเด้อพุ่นน่ะ
เอออมที่สองสิบ่ค่อยมีดอก
เอาไปขายหน้านั่น
น่า น่าเทิมธรรมดาเนาะ
มี
งานหลาย
ในหญ้า
ปลูกเรื่องทิมเลย
ครับ
ปลูกเรื่องทิมเขาว่า
เบิ่งในมันก็ซ้ำถิ่มนะครับมาเบิ่งไห้นี่เกี่ยวบ่ได้เลยครับนี่
ปลูกกินได้เดี๋ยวได้ได้อยู่
ไห้นี่บ่ได้เลยครับนี่ ไห้นี่บ่ได้เกี่ยวเลย
เกี่ยวมันปล่อยเลยสิ
ฮะ
ไปปล่อยเลย
ปล่อยเลยเหรอนี่
ไปช่วงไหนช่วงใต้สิ
ครับไปทงใต้ครับไปเบิ่งทงใต้ครับไป หน้าแปดไรไถมาแล้วเครื่องเบียนนั่งไก่พอสิห้อมคือว่า
ค่าไถค่าของค่าเกี่ยวบ่ล่ะ
บ่มุมดอก อันนี้ยังว่ารถไถเขาเองดิ
เออหูบ่
หน้า
เด้อ
ฮะ
เสียเมียโลด เสียเมียโลดแม่ถึงคำนี้
อืม
ทำนาไม่ลุ่งนี่คือใช่ขาย
เออเห็ดเห็ดนะเห็ด
เขาเขาคุณคือยังโคกยังครับ
ทางโคกเห็ดครับ
มันบ่หนึ่งนะเขาต่างยัง
เขาสั่งรีสอร์ทครับสมัยของคนเวียดนามผมมึงอยู่นี่
มันแน่นอนเหรอวะ
เขาเจ้าเห็ดคอกงัวเป็นหม่องพักงัวเวลามาขายไหม เป็นรีสอร์ทประมาณจะห้าสิบหกสิบ
เวียดนาม
บ่งู
นี่ที่สอดก็
มาซื้อบ้านเขา
งัวบ้านเฮานี่ล่ะไปส่งพุ่นละมั้ง
โอ้เก็บมั่วจากบ้านเขาไปหลายๆช่วงใส่กันต้องเวียดนาม
แมน แมนครับ
เวลาหันกายคนมาพักมันเลย
แมนครับแมนครับ
โอ้สุดยอด ความคิด
ให้นี่
โอ้ผมเห็นเขาให้
บ่แม่นบักต้นเหยียบทอเขาแตกว่าล่ะติ
น้ำผู้หลาย
ไม่ ทอ ยังบ่นอต้น เสียงน้ำไหลอยู่นี่โอ้มันไม่ได้เหยียบตัวนี่ เหลืออยู่เหลืออยู่บ่ได้เหยียบ น้ำยังไหลอยู่ ลำบาก <laughs> เขาห่วงน้ำอยู่ด้วยครับแต่ว่ามันมันได้แต่ไห้นี่แหละ
น่าจะได้แต่อยู่หม้องนี้แหละ
อืม
ไปเดินน้ำกำลังไหลมาเจอ
ไหลนี่ไหลอะไร
ไหลไหลมาเลย
นี่ดิไหลออกมาจากนี่ดิ
มาเบียร์หน้าไหนกันเนี่ย
เดี๋ยวยกขึ้นไปเลยดีกว่า เพราะว่า น้ำบ่ให้ออกจากให้หน้าหรอก
มันนี่บ่ได้มาเกี่ยวมันบ่เนี่ย
นะ มาแบบสุดท้าย ว่ามึงมันไตกันแท้สั้นๆมันก็ไตได้ เก่งเถอะวะ
เสียว มันมาทางนี้ทางนี้ก็ได้
มาทางนี้แล้ว
แม่นเกินฮอดเครื่องคันแท้ เขา
คันแท้ต้องเอาแมคโครปั่นมาใส่ครับ ถ้าบ่ได้แมคโครปั่นทำไมสิได้กินเขาให้นี่ก็ได้ ท่านจะขามมานี่เด้งเดียว เก่งแต่ว่าต้นไหม
ว้า
<laughs> เบอร์ติต้นก็มันยกง่วงกัน <laughs>
หัวอะไรหัว
แต่ก็ผลเกี่ยวมือเนาะคันแท้มันเลยไง ไปฝุ่นเลยวะต้น มันสั้นผลบ่ละต้น ห่วยห่วยห่วยก็ลงเอียงกันวะ แม่มันก็แล่นเร็วแต่ต้น เขาล่มไหม น้ำไหลวะ น้ำไหล แม่ง ใครอยู่เดี๋ยวรถเกี่ยวแต่ว่ามีรถเกี่ยวนี่แย่เลย ที่นี่แล้วน้ำไหล
มันจะน่ามันจะมีหนูหลายเด็
หนูไหลครับผมมาที่ปรับไหมไหม
ตั้งแต่มันหกหนูหลายเด็เพราะว่า
ผมมาที่ปรับให้มันเป็นไฮไงไหม
โอ้แน่นอนเดี๋ยวว่า
คือบ่ทันต่อต่อ
คืออยู่
ปรับให้มันเป็นไฮไงหมายถึงว่าทั้งเทิงหมดน่ะ
แมน คืออยู่
ทางล่างมองนี้ได้แล้วนี่
แมน
อันนี้พอได้กินเขาอยู่นี่
ให้อยู่ ต้องมาแต่งไหม
ลอกลอกดินไปขายหรือเบียงล่ะ
ต้องมาแต่ง ฮะ
ลอกดินไปขายหรือเบียงล่ะ
แมนแมนลอกเลยเป็นให้เดียวเลย ลอกกันนี้ไปขาย
เขาคือบอกมาลงมาถมนี่ยังไง
ลอก ลอกกันนี้ไปขายเลยเอาเอาตัวนี้เป็นตัววัดเลย
โหมันสิบ่ต่ำหมดดิ
เอาระดับนี้เลย
บ่เอาสูงก็ยังน้อยเปียง
บ่ระดับตัวนี้เลย
ขนาดระดับตัวนี้มันก็บ่มีหม่องเป้งน้ำแล้ว
มันก็มีหอยเด้อ
บ่ห่วยสูงกว่านะ
เขาอยู่ตามแล้ว
ทำแล้ว
โอ้
ต้องเอาตัวนี้ขึ้นอีก
ผสมตัวนี้
ท่านโตได้เฮ็ดหน้าบ่นี่
บ่ปีนี้ ปีนี้ผมไม่ได้เฮ็ดเลย
ให้เขาเจ้าเซาเฮ็ดแต่
หน้าคือเขาไปของพี่สะใภ้
อ๋อ
หน้าผมไม่ปล่อยล่างเลย
คือบ่เฮ็ด
ผมมีเวลาผมคาดจะล่างไส้
เนาะล่างใช้ได้ดีกว่า เอานี่ล่ะผมยังว่าปีหน้าเจ้าผมเฮ็ดบ่เฮ็ดเพราะว่ามันปวดสมองได้เที่ยวมาแต่หน้า
แม่ค่าน้ำมันเที่ยวไปเที่ยวมาหรือว่า
ให้เพิ่นเฮ็ดแล้วน้ำเพิ่นจะ
แม่
สิบสอบสิบห้าสอบดีกว่า
แม่ ไอ้เขาเฮ็ดโลด เอาอยู่ซื่อๆเขาก็ได้กินหรอก
โอ้ยสิเป็นทรงนั้นล่ะผมเบิ่งละปีนี้บ่เวิร์กดอก
ไอ้เขาเฮ็ดโลด เอาเวลาไปเฮ็ดอย่างอื่น
แม่นอยู่
แต่หาเงินทางอื่นได้หลายกว่า
แม่นอยู่ผมมาคุ้มปวดสมองอยู่นี่
หรือว่าเที่ยวไปเที่ยวมาอยู่ ว่าไปไปว่าผมก็เขา
เมื่อยเหรอพวกนี้
ใส่ว่า วันที่ต้นมาดิ
<laughs>
นี่
น้องนายจอยเขาจะไปเบิ่งมันเกี่ยวมั้ยห้องนี้ดู เขาล่มแท่น้ำโอ้เสียดายเขาเด้ อ่ะ ใกล้เสร็จแล้วครับนาแปดไร่เหลือแค่นี้แหละ
ผมเคยเลย ผมเคยเลย
ฮะ
ผมเคยเลย
ขับรถเกี่ยวเนี่ย มันมันกลมเดี๋ยวเสียมันกลม นี่ครับเลยเลยเลยครึ่งอุ้มแล้ว เกือบเต็ม หมดแล้วไม่มีหนูสักตัว เขาจะเอาก้นกินมั้ยล่ะ
ปากบ่มี เดี๋ยวบางคนก็
เดี๋ยววงขามกันแท้กัน ขามกันหน้ากัน ไม่ได้ขามขึ้นมังเก้าได้ป่ะนี่ ยกล้อไปเลยไอ้หนู เบย การถอยเอาเพียงมาห้องแท็กอีกว่ะ โอ้สุดโอ้ว้าวว้าว ฝีมือเลย ต้นดัมซิ่งไหม ผมมักแต่มันแล่นเร็วเหรอวะ พาท่านสสมาศึกษาดูงานที่ซื้อรถเกี่ยว บอกสสมาล่างล่างซ้ายดีกว่า <laughs> ดีมาซื้อรถเกี่ยวล่างซ้ายดีกว่าแล้ววะ ผมก็ว่าคือล่ะนี่แม่ขึ้นนี่บ่ได้จีนี่
บ่ได้บ่ได้
สั้นปวดเนาะ
จำเพียงเดียวเนาะ
ให้นี่บ่เอาเลย
รวยเลยเหรอ
งานนานนี้ไม่เอาเลยครับนี่
ยกให้หนู
ยกให้หนูไปกินเลย
เดี๋ยวค่อยกลับมายิงหนูอีกที
อืม เอ้ยหมองนี่มันมาเก็บให้จังหน่อยเถอะวะได้เนาะ
ปื้อนี่ไหม
ดอกหญ้า ดอกหญ้าก็ป้าปูนใต้อรไทย
ปลูกหญ้าเส้นเขา
นี่ ดอกหญ้าฮะ นี่เดี๋ยวให้มันยืนห่วงไปนี่ เดี๋ยวให้มันลัดมานี่ ลัดมาคืนนี้ได้นี่ มดแดงไปบอกมันขามมานี่นี่ บ่แม่มันจะขึ้นไปให้เทิง ให้มันขึ้นมานี่เนี่ยเขาแต่งทางลำเลือมไปให้เกี่ยวของมังนี่ หน่อยหนึ่ง ฮะ บ่ลัดมานี่
ถ้าเท่นี่มาจังไดกันเท่นี่
<laughs> นี่เด้ขึ้นนี่เด้ บางนี่สโลปไปเด้เนี่ยเอารถไถสโลปไป
เมื่อที่ไปกันแท้นี่ปานเอาดินมากองไว้เอารถ
แมนมันมีแตะเกาที่ลอกออก
โอ้เราขายได้กันแท้นี่ได้หลาย
ลอกดินเนาะ จับจับผมว่าจับระดับให้รถเกี่ยวนั่นพอดีเนาะที่กำลังแล่นมาอยู่
ลอกอย่างนั้นมาเลย
มันบ่เบิ่งซ้ำเบิ่งซ้ำบ่ อะไรเกี่ยวได้ซ้ำใดก็เอาซ้ำนั่นล่ะ นี่ก็สิบ่ได้อยู่บ่นี่ได้อยู่ได้หมอหนึงหมอหุงข้าว
ได้ยืน
โอ้ได้ข้าวเจ้ากินแล้วปีนี้
แต่ว่าในบักหญ้าเต็มอยู่
นะ
มันสิเฮ็ดทางล่างงามก็บ่มีประโยชน์สำหรับมาบักหญ้าตั้งเทิงเต็มอยู่
เอาบักหญ้าออกกองหนึ่งอย่า แม่หมดแดงกอบักหญ้าออกกองหนึ่ง บักหญ้าอีหยังมันเป็นหยังจังงามบักแถวบักหญ้านะ แนวบ่ได้ปลูกมันเป็นหยังจะมาเกิด พันแนวปลูกกินมันเป็นหยังจะมาเกิด อะไรเกี่ยวมาหลดต้นถ้าได้ก็เอา ถ้าเทียมันเต็มอยู่ซื่อนี่พอดี ตีดตีดตีดพอดี
โอ้ยอะ
<laughs> เอาถือไว้เขาจะถอยรถออก ต้องถือมานี่
เอาแค่นี้ก็พอ
เอางามดีว่าทางหลังไหม
ก็บอกว่าทั้งรางมันเขางาม
เออทางหลังของงามอ่ะเขาสีงาม มันถึงจะเขียวอยู่ ได้เยอะๆได้เยอะๆ ต้นเชี่ยวออกมาเบิดนะต้น ได้เครื่องอุ้มเด้ อุ้มเครื่องมา หน้าแปดไร <laughs> เดี๋ยวเขาอุ้มเครื่องเอาดีใจก็ละอุ้มเครื่องก็ได้
ผมกับบ้านมือก็ดี
อุ้มเครื่องครับมันเบิ่งแล้วหันอุ้มเครื่อง เขาทางหลังงามบ่ค่อยมีดอกหญ้าปานใด
อืม ว่าใส่เขาอยู่ อยู่เขาไว้อยู่เลย
รถดำนี่ก็สิได้อยู่ดอกสี่สิบสอบอยู่ดอกนี่ สูสี เฉพาะย้ายนี่เพิ่นว่าได้แต่สามสิบสี่สิบสอบแล้วเนาะเพราะเพิ่นว่า
ก็เขาวิ่งไปได้ อืม
เดี๋ยวให้มันใส่แล้วมันกัน มันจะหัวทางดาบบ่ มันยืนเบิ่งอยู่ เออเขาเม็ดงามดีโตงานทางหลัง ดอกหญ้าเริ่มไหลแล้วบัดนี้อ่าเริ่มออกมาแล้ว เริ่มหมดแล้วหมดแล้ว
นี่แหละ อือเนี่ย
ต้น
เสีย
เออ ออกมันหมดออกมันหมด เออ ถ้ามัน ถ้ามันเห็นหน้าเขาไปขายบ่หมดค่ารถเจียวรถไถ คันใดซ้ำนี่
ไอ้ยมันเขาไปแล้วแบบกี่รถ มันก็เลยบ่ค่อยจุ่มเนาะเพราะแม็กก็จะกว้างเนาะ
กว้างครับแท็กกว้างดี
ได้น้ำหนักไว้
ไป มาแดงไปเอาของมาขึ้นรถ โอเคครับผม เรียบร้อย ได้แค่นี้ก็ดีใจแล้ว เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ